การตัดและบรรยาย CA KIDNEY Kidney ประกอบไปด้วย Calyces Renal Artery Renal Vein Renal Pelvis Medulla Cortex Ureter ตรวจสอบชื่อนามสกุล ชนิดสิ่งส่งตรวจทั้งในใบประวัติและถุงสิ่งส่งตรวจให้ถูกต้องตรงกัน จากนั้นเปิดถุง specimen ตรวจสอบชิ้นเนื้อด้านในว่าถูกต้องตรงตามใบประวัติหรือไม่ เมื่อ specimen ถูกต้องตรงตามใบประวัติแล้ว ทำการวัดขนาด kidney กว้างคูณยาวคูณหนา วัดความยาวของ ureter จากนั้นชั่งน้ำหนักรวม จากนั้นทำการ serial specimen เพื่อหา tumor เมื่อพบ tumor แล้ว ทำการวัดขนาด tumor วัดขนาด tumor บอกสี บอกลักษณะของ tumor และบอกว่า tumor อยู่ที่ตำแหน่งใด Upper pole Middle part หรือ Lower pole วัดระยะห่างระหว่าง tumor กับ Ureteric Resection Margin Renal Parenchyma Margin Soft Tissue Margin จากนั้นดูว่า tumor กระจายไปที่ใดบ้าง เช่น Renal Vein Pelvis Calyces Perirenal Fat Renal Sinus Fat หรือ Gerota Fascia หากได้รับ Adrenal Gland มาด้วย ให้ดูว่า tumor กระจายไปที่ Adrenal Gland หรือไม่ เมื่อบรรยาย gross ครบถ้วนแล้วให้ตัด sampling tumor ลงตลับชิ้นเนื้อ ตัด sampling remaining renal parenchyma Ink Hilar Resection Margin ด้วยหมึกสีดำ Hilar Resection Margin ตัด Ureteric Resection Margin Sampling Ureter Wall Renal Vessel Margin จากนั้นนำชิ้นเนื้อลงในตลับเพื่อส่งห้องจุลพยาธิ เพื่อส่งต่อให้พยาธิแพทย์วินิจฉัยโรค